ไม่มีอะไรดี แต่ตอนหลังนี่คือเฮกันเลยค่ะ
อยากบอกทุกคนเลยสะใภ้ในฝันจ้า
เรื่องเล่าเช้านี้เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีแล้วกลับมาครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ Just for you ผู้ช่วยคอยสรุปบัญชี เอส ซี บี Easy ยิ่งใช้ยิ่งรู้ใจ ครีมกันแดดต้อง เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream บางเบาเอาอยู่ พาราแคปยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม โดยบริษัทมาสแลบจำกัดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ยาดมสมุนไพรตราหงไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ลามิน่าดิจิทัลฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
ปีใหม่นี้คนไทยของฝันแต่สิ่งดียุคนี้ไม่ต้องแพ้แค่ไม่ใช่ก็ออกให้ให้เราให้เราเท่ากับแช่งแช่ง
ขอบคุณคนไทยที่ร่วมใจไม่ให้เล่ากันแล้ว
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาคประกอบด้วยสมุนไพรโดไม่รู้ล้มหมากระชือโปร่งกำลังเสือโคร่งกระชายดำและสมุนไพรอื่นๆแค่ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะวันละสามครั้งห้ามเกินของแท้ต้องพญานาคจากเพนภาคเท่านั้น
เพราะลมหายใจของคุณมีความหมายกับเราเราจึงสร้างสรรค์อากาศเพื่อคนที่คุณรัก ไดกินสตรีมเมอร์พร้อมดูแลทุกลมหายใจและทุกขนาดของบ้านคุณ
ไดกิน
ดูขับรถกินที่
เลิกกินที่ แล้วเปลี่ยนมากินนี่เหอะขนมปังก็นุ่มหมูหยองก็เยอะน้ำสลัดก็ดี
ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบตนะครับอิ่มคุ้มเต็มคำกินได้ทุกที่
ช่วยลดคราบพลัคเท่ากับช่วยลดต้นเหตุหินปูน ซิสเทมมาคิดค้นเพื่อดูแลช่องปากให้สะอาดลึกถึงร่องเหงือกนวัตกรรมช่วยขจัดคราบพลัคจากญี่ปุ่นต่อมั่นใจไปต่อกับ
ไม่อิชิตัน No Sugar ศูนย์แคลอรี่ อร่อยดีมีคาเทชิน
น้ำจิ้มไก่แม่ประนอมใช้ซอบิทอลและสารสกัดจากหญ้าหวานไม่มีน้ำตาลแน่นอนน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม
ไม่อิชิตัน No Sugar ศูนย์แคลอรี่ อร่อยดีมีคาเทชิน
อันนี้ ใช่หรือไม่ไม่ใช่ใช่หรือไม่ไม่ใช่อันนี้
อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ไหวแล้วว่ะ
คนที่ไม่ไหวอ่ะควรจะคือกูมึงอ่ะยืนร้องไห้มึงอ่ะเจ็บคอกูมายืนงมกูเจ็บตีน
สนุกมากจริงๆ
ไม่ได้ดูหนังที่ตลกขนาดนี้มานานมากขำยับฮายับ
ตลกยับ
ยังคงฮาต่อเนื่องกับภาพยนตร์บัวผันฟันยับด้วยราคาสุดพิเศษเพียง เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นยกทีมไปฮายับกันได้ทุกรอบทุกโรงตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้เท่านั้นบัวผันฟันยับวันนี้ในโรงภาพยนตร์
กัตทูดูออลเมื่อมีอาการแสบร้อนกลางอกเรอเปรี้ยวเนื่องจากกรดไหลย้อนกัตทูดูออลยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำสองกลไกช่วยลดกรดและสร้างชั้นเจลใช้กัตทูดูออลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สยามทีวีออนไลน์อิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ช้อปปิ้งโปรแรงส่งไวอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามากดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ทำน้ำปลาพริกให้อร่อยนะหรอแค่เลือกใช้แต่สิ่งดี
ๆหรือแค่ฉีกซองน้ำปลาพริกทิพรสฉีกตรงนี้ได้น้ำปลาพริกฉีกตรงนี้ได้พริกน้ำปลา แค่มีน้ำปลาพริกทิพรสก็อร่อยครบรส
ทิพรส
แฟนที่ดีเป็นไงอะ
ใจกว้าง มั่นคง ทำให้เย็นลงได้
อยากมีแฟนอะ
Happy New Fan ให้แฟนแทนของขวัญปีใหม่ฮาตาริ
ปัญหาผิว สิวแห้งไม่ firm ต้องเจลอาบน้ำโชกุบุสึพลัง double prebiotic plus สารสกัดกัญชง ช่วยปรับผิวสวยสมดุล กลิ่นหอม ติดผิว เลือกเจลอาบน้ำโชกุบุสึ Skin Solution
โชกุบุสึ
นุ่มละมุนเกินยั้งใจไปกับช็อกโกแลต ที่จะทำให้คุณใจละลาย ลินเดอร์โดย master chef ของลินจากสวิตเซอร์แลนด์
เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ แทรกสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ตีสี่ที่ผ่านมา บ้าหรือเปล่า ประชาชนพบเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติกับผู้หญิงไทย กำลังมีเพศสัมพันธ์กับริมถนน แล้วริมถนนด้วยใกล้กับแยกไฟแดงด้วย สามสายไอ้สายสาม